ชาวเน็ตแห่ชม ปราง กัญญ์ณรัณ นางเอกที่สาวๆ อิจฉาทั้งประเทศ ยกให้เป็นอีกหนึ่งนักแสดงสาวที่ทั้งสวยและมากไปด้วยความสามารถ สำหรับปราง กัญญ์ณรัณ วงศ์ขจรไกล กับบทบาทแม่หญิงจันวาดที่แจ้งเกิดโด่งดังแบบสุดๆ ไปไหนก็มีคนจำได้และรู้จักเธอ ทำให้ตอนนี้ขึ้นแท่นเป็นนางเอกแถวหน้าของวงการอีกหนึ่งคนไปเลย และนอกจากความสวยและความสามารถของเธอ อีกสิ่งหนึ่งที่พูดไม่ได้เลยก็คือ ผมของเธอ เพราะงานนี้ชาวเน็ตต่างลงความเห็นเป็นเสียงเดียวกันว่า สาวปรางเป็นผู้หญิงที่มีผมสวยมากๆ ถ่ายรูปออกมาทีไรก็เรียกกระแสฮือฮาตลอด แถมยังได้คำชมจนสาวๆหลายคนยังอิจฉา ทั้งยังตั้งคำถามว่าแชมพูดึงเธอไปเป็นพรีเซนเตอร์แล้วหรือยัง